คุณเคยเชื่อเรื่อง ลางสังหรณ์ไหม แบบมีเซนส์มี sixth sense เหมือนกับว่ากำลังจะเกิดเรื่องราวดีๆกับคุณอะอาทิเช่นว่าวันนี้จะถูกหวย หรือวันนี้จะมีคนเอาเงินมาให้ อ่า ถ้าใครที่มีความเชื่อแบบนี้ลองดูนะ ว่าลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำคุณจะได้เงินจริงหรือเปล่า ตามไพ่ยิปซีนะ มาดู หนึ่งไม้เท้า อ่า มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆแหละ โดยเฉพาะหนึ่งเรื่องงานต้องดีแล้วนะ อย่างหนึ่งนะคะ ใบที่สองเจ็ดเหรียญการเงินที่คุณรอคอยจะได้หรือไม่ นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะคุณจะมีโชคแน่นอนลางสังหรณ์ของคุณแม่นยำ คุณจะมีโชคจากเด็กหรือกุมารไอ้ไข่ เงินที่คุณรอคอยจะได้ แต่ยังไม่ใช่ถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองนะ นะ มีโชคเข้ามือนะ โชคลาภเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วแต่บุญวาสนาของคุณ ลางสังหรณ์สิ่งที่คุณรอคอยและสิ่งที่คุณตังหงิดตังหงิดว่ามันจะมีเข้ามา จะมีเข้ามาวันนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ